สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ctrlz Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่น แรส ในตำแหน่ง Middle Lane นะครับ หรือเลนกลางนั่นเอง ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละยังไงเพื่อน พากันไปเวทนะครับ เจ้าแดง เอา ต้องเอาด้วยไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าเพื่อนจะเอา บัฟแดงเขาให้ได้นะ แต่ก็ไม่ได้ เราก็ต้องเสียเวลากลับมาเคลียร์เลนอีก ไม่สองซะด้วย เอ๊ะ รู้สึกจะมีเพื่อนเปิดไมค์ด้วยนะครับ เคลียร์กลางแล้ว รีบไป เลน carry นะครับ เพื่อไปช่วยเพื่อน ถ้าป่าไม่มาแท็กนะ ก็ รีบเดินเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เลย อ๋อ ลิง ulti ใส่ creep เลย มี ulti แล้ว โอ้โห เอาไปหนึ่งทีครับ นาทีนี้ จะได้ไหม ไม่รอดครับ first blood ด้วย first blood ก่อนได้เปรียบนะ จะได้ไม่ตายอีก หรือเปล่า
Ready for round two.
อย่างโยนเลยครับเมื่อกี้ เราพลาดเองนะครับ เรา skill ไม่โดนลิงนะครับ ถ้าโดนนี่น่าจะ ได้ลิงอยู่
Welcome to the ring.
เย้ย โอ้โห
Have been defeated.
เซอร์ไพรส์มากครับ ตกใจหมดเลย คาป้อมเลยครับ ฝากไว้ก่อนลิง เดี๋ยวเอาคืน มาแบบตกใจเลยครับเมื่อกี้
An ally has been defeated.
มาเราสีละ มาดักไว้ก่อนครับเผื่อเจอลิง เมื่อกี้ตกใจเลย
It's all about footwork.
เล่นแรดนี่ต้องดักนะครับ ไม่งั้น มันเป็นตัวเมจที่คุกวงในครับ ต้องเข้าไปล้วง ถ้าดักคอมโบเดียวนี่ก็หายเหมือนกันนะครับ แครี่นี่ถึงกับจุกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่เอาเมื่อกี้เจอแล้วตกใจหมดเลย มาเพื่อนไปช่วยบนกัน
Knock 'em down.
โดนงัดไปหนึ่งทีครับข้างบน
An ally has been defeated.
อีกแล้ว ไอ้ลิง โอ้ย โอ้โห เกือบไม่รอดนะ
Enemy has been defeated.
เครื่องบินเดินบินผ่านนะครับ
Defeated.
เพน พุ่งไปนู่นเลย
An enemy has been
แต่ก็ได้อยู่ครับ
double kill.
ตกใจลิงนะครับ ชอบแบบ มาหายหายครับเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
Just bob and weave.
หายป้อมแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
Has destroyed a tower.
กลับบ้านแป๊บ นึกว่าไม่รอดแล้วนะครับเมื่อกี้ มาแบบโอ้ย ยังดีนะเพื่อนเรามาซ้อนทัน
Welcome to the ring.
ก็ได้เปรียบไปครับเมื่อกี้ เฮ้ย น่ากลัวตรงนี้ โดนไปละเฮ้ย บนหน่วยอีกแล้ว
Step up your game.
มาเพื่อนลุย เฮ้ยได้
You have defeated an enemy.
หายครับชุดเดียวหายไปเลย แล้วก็ด้วยความสนับสนุนจากเพื่อน บนได้ไหม เอ้า
You have defeated
นึกว่าจะ คิวได้ แบบไม่เสียแวนนะ
Shut down.
Knock 'em down.
เราต้องไปปิดสกอร์เองนะครับ เฮ้ยลิง ไม่เอาตัวนี้นะ นั่นไง เดี๋ยว โอ้โห ได้อยู่ เฮ้ย มีจุกด้วย ไม่ได้จุกนะครับ เราพลาดเอง ไปกลับบ้านไป แก้แค้นนะเมื่อกี้ ขาป้อมเราเลย เฮ้ย ตายนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ เกม นำเลยนะเนี่ย
ไม่มีใครลงไปล่างนะครับ แขนยังขึ้นไปบนเลย หนักอยู่
เห็นแวบเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ <laughs> ป่าเราคงจะเกิดแล้ว
ฝั่งล่างเลยนะครับ
ทีนี้ต้องดัก เฮ้ย หายเปล่า เต็มเต็มเลย เต็มเต็มคลิปนี่แหละครับ ไม่ใช่คลิปสิ ลมล้วนๆ <laughs> คลิปก็ไม่โดนคนก็ไม่โดนนะครับ
เอาที่
ถือว่าเป็นการทักทายแล้วกันครับ
ดีนะ
ถ้าโดนนี่ผมว่าหายเลยนะครับเมื่อกี้
Attack! Abyssal Dragon!
ชิป ไม่ได้ ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ต้องแบบ
ตอนนี้นะ
ใช้อันตีเลย
Welcome to the ring.
มาละผมว่า
ฉันเจอกัน พวก
จะบวกกันหรือเปล่า ไม่นะ
An enemy has been defeated.
แยบไปหนึ่งที โอ้โหบนสวย โอ้โห
Game.
ซัพพอร์ตเราคิวป่านะครับ โคตรโหด
เรายังได้คิว
<laughs> เพื่อนก็เปิดไมค์หรือเปล่า เปิดไมค์ด้วย แล้วก็น่าจะ พูดด้วยนะครับ ผมว่าเกมน่าจะสโนว์บอลแล้วนะครับ
Destroyed a tower.
เกมนำขาดไปเลย
Your team has destroyed a tower.
ถ้าไม่มีคนไหนโยนหรือหลุดซะก่อนนะ
นะครับ
ต้องฟิกหนีละนาทีนี้ ตายนะเนี่ย สวยเพื่อน เฮ้ย ไม่มีทาง จะมาล้วงแครี่เรานะครับ
Onslaught.
ออนสล็อตไป
An enemy has been defeated.
ป่าเรา สุดยอดไปเลย
Just bob and weave.
นาทีนี้ <laughs> ไม่อยู่เลนแล้วครับผม เดิ
An ally has been defeated.
น เดินแก๊งเดินบวก
Your team has destroyed a tower.
ไปเรื่อยเลย เกมสโนว์บอลแล้วครับ
ของหรือเปล่า
ไม่เพื่อนเอาคนดิ
เอาหรือเปล่า
เฮ้ยนาทีนี้ได้อยู่ โอ้โห หายไปเลยครับ โรมมิ่งเขาถึงกับงงเลยไอ้นี่มาได้ยังไงนะ เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ไม่รอด
ได้
skill หมดเลย
มีช็อตดาวครับ
skill หมดพอดีนะครับ
ไปแล้วครับลิง มาแล้ว
ดูเหมือน เพื่อนจะเปิดไมค์แล้วก็
รอ
พากด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องโฆษณาซะหน่อยครับ
ฝากด้วยครับ ฝากด้วย
ตามช่องผมด้วย ให้เพื่อนติดตามช่องเราด้วย เอาถึงกับเงียบไปเลยครับโอ้โห ตอนนี้ผมไม่ออกตัดเลือดนะครับเพราะเกมมันนำขาดแล้ว บอกแล้วไง
เราจะวิ่งเข้าโจเลยนะครับวิ่งเข้าโจเลย
นี่เลยลิงเอาลิงก่อนเลย อุ้ย ตายไปซะ สวย สุดยอดไปเลย support คิว ป่าฝั่งโน้นนะครับ
มา
อย่างโหนนะ น่าจะผมว่าน่าจะจบเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า ทีมเขาตายสี่เลย น่าจะจบแล้วนะครับ snowball มากเกมนี้ ชิลมากนะครับ
Victory!
Brace yourself. Spring is coming.
ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เราทำ damage ไป เยอะที่สุดในเกมเลยครับ 700,000 กว่า